เอาล่ะ ฮัลโหลก็กราบสวัสดีครับวันนี้ผมช่อง The Ski Channel ครับวันนี้เราก็จะมารับของเล่นเกมนี้หน่อยครับมาแล้วก็มาคุยกับคุณดูด้วยนะครับ เอาล่ะมา มันน่าจะขึ้นแล้วนะวิดีโอ เดี๋ยวรอสักครู่ครับมา เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนนะ รอสักครู่ครับเดี๋ยวตัดภาพก่อนเข้าน้ำก่อนสักครู่ ก็กลับมาแล้วครับ โอเคขึ้นไหม มันน่าจะขึ้นนะ สับบัญชีก่อนสับบัญชีครับ มาดูกันครับมันขึ้นไหมไลฟ์สดผม โอเคนะ เราจะมาไลฟ์คุยกันด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาแหละมา ปิดตรงนี้ก่อนนะโอเค ไงครับครับปาล์มซีปาล์มแซดครับขอบคุณมากครับ ไงครับสวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะมา กดรับของก่อนครับขั้นแรก เพิ่มมาเราก็ต้องมารับของ สักครู่ นี่คือกิวผมนะครับโอเค รับของก่อนครับมา เรามาเปลี่ยนเกมครับเปลี่ยนบรรยากาศกันครับท่านผู้ชมถ้าใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเค มา ไลฟ์สดมันขึ้นยังอ่ะ เดี๋ยวเปิดก่อนลืมกดเปิดนี่หว่า ท่านผู้ชมไลฟ์สดผมขึ้นยัง อ๋อไปกดปิด ฮัลโหลท่านผู้ชมมันขึ้นยัง เอาละ น่าจะขึ้นได้แล้วเดี๋ยวออกเข้าใหม่ สักครู่ ใจเย็นครับ มา มันก็ไม่ขึ้นนะ เอ๊ะมันเป็นไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เกมอะไรครับ น่าจะเป็นท็อปเอ้ย คุกรันคิงดอมครับเอ้ยคุกรันโอเวอร์เบรกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะมันไปไหนมันทำไมไม่ขึ้นอ่ะ มันขึ้นไหมท่านผู้ชม มันขึ้นไหม มาแล้วขอบคุณมากครับที่มาครับมา มันขึ้นไหมไลฟ์สด เอาละมันไม่ขึ้นมั้ง ขึ้นหรือเปล่า เออเนี่ยหน้ามันค้างว่ะ โอเคขอจบ stream ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่ขึ้น